เปลี่ยนงานใหม่ เราต้องทำยังไงกับประกันสังคมนะ
ดีค่ะ คุยกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆจริงๆนะคะ วันนี้วันที่ 26 เดือนมิถุนายน 2564 เกือบจะครึ่งปีแล้วล่ะค่ะ เราได้ผ่านเรื่องราวมามากมายเลย ยังไงรักษาสุขภาพนะคะ ไม่ท้อนะคะ ไปต่อกันค่ะ ก็มีเรื่องจะมาคุยก็คือมีน้องที่มือใหม่จบใหม่ถามมาว่า เอ๊ะ ถ้าเปลี่ยนงานใหม่จะต้องทำยังไงกับประกันสังคมบ้าง คำตอบคือไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะ เป็นหน้าที่ของนายจ้างถ้าเราลาออกจากงานนะคะ เขาก็จะต้องแจ้งไปที่ประกันสังคมค่ะ ภายใน 15 วันหลังจากที่เราลาออกจากงานนะคะ ถึงสาเหตุการสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนค่ะ
นายจ้างเขาก็จะรายงานด้วยแบบฟอร์มที่เห็นอยู่นะคะ นี่แหละเป็นแบบฟอร์มที่นายจ้างเขาจะต้องใช้กรอกนะคะ ส่วนเมื่อเราได้งานใหม่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ ก็เป็นเรื่องที่นายจ้างเขาจะต้องจัดการขึ้นทะเบียนพนักงานใหม่ หรือขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนให้เรานะคะภายใน 30 วัน เพราะว่าเราเองต้องถูกหักเงินเดือนเพื่อส่งเงินสมทบประกันสังคมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนายจ้างเขาก็จะต้องเป็นคนทำค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาแบบฟอร์มที่นายจ้างเขาจะต้องมาให้อาจจะต้องให้เรากรอกหรือว่าเขาฝ่ายบุคคลเขาจะกรอกก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็นำส่งไปที่ประกันสังคมค่ะ ก็เหมือนเดิมเราก็จะถูกหักเงิน 5% นายจ้างเขาก็จะจ่ายให้เรา 5% เป็นเงินสมทบเข้าประกันสังคมว่าด้วยสิทธิประโยชน์ต่างๆ 7 ข้อตามมาตรา 33 นั่นล่ะค่ะ ทีนี้เนี่ยกรณีที่เราเนี่ยเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนแบบเว้นระยะห่างแบบได้งานใหม่เลย ออกจากงานนี้ได้งานใหม่เลย หรือว่าอาจจะเว้นสักเดือน 2 เดือนอย่างเงี้ย พวกสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีผลอะไรนะคะส่วนสิทธิชราภาพเนี่ยยังไงก็ไม่มีผลแน่นอน เขาก็จะนับต่อกันให้ไปเลยค่ะ นับจำนวนเดือนเนี่ยต่อให้เลย เพราะว่าเราเนี่ยได้ส่งเงินสมทบนะคะ ส่วนสิทธิประโยชน์ในข้ออื่นๆ เขาก็จะมีข้อกำหนดของเขาอยู่นะคะ อย่างเช่นเจ็บป่วยเนี่ยต้องส่งมาแล้ว 3 เดือนใน 15 เดือนนะคะ คลอดบุตรส่งมาแล้ว 5 เดือนใน 15 เดือน อันนี้ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์และข้อกำหนดในแต่ละเรื่องค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ